เอาโอเคพี่น้องเนาะกลับมาหาสาวใบเอ้าเฮ็ดอีหยังแบบนี้บาดนี่สบาย
ให้นะลูกทีบ
เฮ็ดอีหยังอันนี้
ให้ให้ให้เราทีบไปอ่ะ
โอ
เมื่อกี้นี่
้เฮ็ดบ่ให้รถถีบเปียก
ต้มน้ำร้อนลวก บัดนี้
คอยสิต้มน้ำหอนจนคอยสิลวกเบิดนะ
เป็นเจ้า อุ่นนะ
ต้มน้ำร้อนสิลวก เอาลงเอาลงเอาลง
เออ
มันเพได้เฮ็ดได้ไหนนี่
อย่ามัน อย่าไปแก้มันนะ
อ้าวแล้วพี่น้องบ่กล้าแก้แล้ว
เจ้าจะไปแก้พอน้องแพทย์
ยันพิสูจน์เพิ่น
เมื่อกี้นี่
เออบ่ได้เฮ็ด
บ่เทิดว่าจะไปแก้ลงแล้ว
บ่เทิดบ่จักน้ำเฮ็ดบ่บ่เทิด เป็นได้เจ้าได้แต่นั่งยิ้มอยู่บ่โอ้ย
ปากบ่อเลยฮะ
พี่น้องเอ้ย
ข้ามเลยข้ามเลยน่าข้ามเลย
ข้ามนะบ่นี่ข้ามบ่เป็นหยังบ่
ข้ามโซ่บ่เป็นหยัง
เจ้าข้ามก่อนไหมเจ้า
บ่เป็นหยัง
ฮะ
มันบ่เป็นหยังขามสู่มันหมากอร่อยเฮาอยู่รุมมันผ่านไปเลย
เอ๊บต้องให้อาจารย์
จมยังดีกว่า
ซ้ำนางจีนบัดนี้พี่น้องซ้ำนางกำลังภายในพี่น้องเอ้ยจมมุนบ่เทิดหัวทางนี้
เอ้ย อุ้ยสบายเอ้ยเฮ็ดอีหยังเด
เอาไว้สัมภาษณ์แล้วพูดแล้ว
้นี่เนาะ
แม่นว่าบ่เอก็พอน้องแฝดเฮ็ด
เป็นยังอาการอะไรไว้พ่อแพทย์ ผมไปสัมภาษณ์แล้วพุ่น
คำว่า
สัมสัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์คนบ่ใส่เสื้อ
พอได้มาสตาร์ทก็ได้ไปเฝ้าเข้ากล่องเลย
เผาเข้ากล้อง
ต้องจ่ายไหนเราเอานะต้องจ่ายไปคุ้ยคันชั่นน่ะติดหนี่ก็บ่ให้ติดเดี๋ยวนี้ฮะ
ดีใจก็บ่ให้
คุณ
จ่ายกับหมอสัมภาษณ์มามามาใส่เสื้อจับเจือไว้ไว้
เราว่าเทิดเอาโบอยู่แท้แบบนี้ฉันเป็นแน่นี่เราอะ
โอ้ยไปจีเฮ็ดเดี๋ยวนี้ไอ้นี่ ใช้เสื้อใช้เสื้อใช้เสื้อ
คนไปนักอกใจ
โอ้ยอายเพิ่นแน่ใช้เสื้อใช้เสื้อบ่งามได้แบบนี้
อ่าเรากับไพ่ดีกว่าเนาะ
อ้าย อายบอกคำไพ่แน่ผู้
บ่าวกับไพ่อายุโดยสบายดีพี่น้อง
เรา
ประมาณนี้
สบายดีพอต้องแพทย์
เรากับไพ่
เอาเป็นไดบอกคำไพ่ขึ้นมาอันนั่นแท้มื้อนี้
คำแท้
มาคำแท้
มาขับแล้วเผื่อขายเข่าวชื่อน้ำมันใช้รถมา
อ๋อตัว
มื้อนี้ฮะ
เข้าลายปานนั่นข่อยจะไปขายช่อยเด้
บ่หลายแล้วมันบ่มีเงินเด้จำเป็นแล้วมันบ่มีเงินก็เลยมาคำ
ขอน้ำเมียเด้อ
ขอขอน้ำเมียแล้วบ่ได้รักแล้วเฮาเฮ็ดอยู่หากแต่ว่าเฮาอยู่
ก่อนเมียแล้ว
เมียได้
น้ำเมียเด้เฮาต้องขอน้ำเมียอนุญาตเมียก่อน
ปตีจะได้
เพิ่นบ่ตีดอกหากเพิ่นสิว่าเฮารักเฮาเป็นคนบ่ดีแล้ว
อ้าย
ขายแล้วบ่มีเงินซื้อน้ำมัน
หมอเทิดลงมานั่งนี่ลูกข่อยสิถามนี่
ใช่แล้วนะ
ฮะ นั่งนี่นะนั่งเตียงนี่มันแจ้งแจ้ง
ไม่ได้อันแนวไปใช้อันนั้นข้ามก็
อ้ายไอ้มันคามนี่บ่ได้จบได้บ่เทิดเด้
แม่คามบ่ยอม
ข้ามก้อนนี่แหละ
บ่ โต
อุกใจแห้งเดี๋ยวนี้ฮะ
ไปนั่ง
อุกอังบ่จักในเฮ็ดเดี๋ยวนี้
เอ้าบ่เทิด เป็นจะได้เจ้าบ่จักความเฮ็ดบ่ได้แต่นั่งหัวอยู่เจ้า เมื่อยเมื่อยห้ามแล้วบ่อ้าย
นั่งจมในเมื่อกี้นี้โอ้ยเราว่าเอาบ่อยู่แล้วแนวนี้เอาบ่อยู่แล้วอยู่ข่อยว่าเอาเอาบ่อยู่กับป้าเราไปแล้วแล้วข่อยว่าเราจะไปฮอดไสเนาะ
พี่น้องเอ้ย สู้ๆแล้วไอ้เทิดเอ้ย ข้อยก็เป็นกำลังใจให้
อืมเออเอาไปอยู่เดี๋ยวน้อยเถอะเนาะ
ข้อยก็บ่จักความสิช่วยคือกันนะแบบนี้ก็ได้
เฮ็ดอะไรเถอะแต่ว่า
มีแต่ว่าให้กำลังใจช่วยให้กำลังใจกันแล้วแต่ข้อยก็ได้
มัดไว้บ่เราว่า ข่อยว่ามัดไว้ให้สิกดดันเราแล้วว่ะ
บ่บ่บ่มัดเราเราบ่ได้เฮ็ดหยังนี่แหละ
เฮ้ย
แม่น
อย่าเรา
ไอ้เถิดคิดว่าสิเฮ็ดอะไรต่อไปเอา
บ่มัดเฮ็ดได้ซะเนาะเบิ่งนั่นก็เครื่องของมันเพเบิดเลย
มันเพหยังไอ้เทิดเรา
ไม่
โน่เบิ่งว่าคือรถทองรถถีบเฮ็ดมันสิรู้จักคำนึงถึงว่ามันเสียหายบ่
โอ้
บ่เถิดเราแพงสิ่งของ
โอ้
บ่แม่นว่าถึงขั้นแพงสิ่งของแพงเลยใบละเนาะ
บ่ต้อง
ก็
อืม
แพง
แต่ว่า
มา
แพงแพง
เราทำความแบบนี้
แพงสิ่งของนะมัน
แพงแพงเบิด
เอ้อ
หายใจไม่
นั่นแหละเนาะ
แพงเบิดทุกอันทุแนว
ได้หรอกรถนะกันกูพูกไว้รถนะสามร้อยปีที่เขาทรมานเขาจับกูไปนะเทิงได้สะ
อืม
กูไม่ได้ผิดเอียงเลย ผู้ผิดนะคนอื่นเขาเลยไปจับกูกูอยู่ดีๆนี่มันถึกจะบอก
อ่า
บอกไปนั่นล่ะ
เอออย่า
เหมือนตึก
เอา
ได้
อืม
บ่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 ได้จับสบายบ่ได้มัดบ่มีไผผูกเจ้าดอกเว้ากับไอ้เทิดพุ่นนะไอ้ไอ้เว้ากับไอ้เทิดพุ่น
เอาประเภทคุยเลย
โอ้ย
คุยเลยก่อนจะเงียบก็ได้
มีแต่เลยมีแต่ให้กำลังใจไอ้เทิดแหล้วพี่น้องเอ้ยคนที่รับเต็มๆนี่ก็คนที่น่าสงสารนี่ก็คือไอ้เทิด
แมน แมน
พี่น้องเอ้ยตอนนี้
เฮามาเห็นลำยามนี่ก็ยังอุกใจแท้แล้วเนาะพ่อน้องแพทย์
กูผู้เจ็บใจลูก กูตายได้สะและแพ้เป็นคนกิน
เด้บ่าวกำไพเราเสียใจในลูกเราเสียชีวิตในตอนนั้น
เราเสียใจ ลูกเสียพี่น้องเอ้ย
สติเราไปในตอนนั้นแหละเราเสีย
แมน เรื่องนั้นบ่ต้องห่วงเดี๋ยวบ่าวเทิดจัดให้
เข้าใจ สบายถึงเวลานี่เจ้าก็ได้คือเก่าแล้วลูกนะ
แมน
เจ้าอย่าไปคิดร้ายอะนะตอนนี้บ่เทิดเราก็ยังบ่พร้อมเนาะไอ้เทิดเนาะเดี๋ยวจะหน่อยจังเอาลูกเต้านะ
เฮ้ย
บ่สิทุยบ่ซะว่าลูกเต้าจะหน่อยสิเอาบ่สิทุย
เจ้า เจ้าเป็นแนวนี้เนาะ เจ้าสิเบิ่งลูกกุ้มหรือว่าสบาย
เจ้าต้องตั้งมกตั้งใจกว่านี้ก่อนได้เจ้าจังสิเอาลูกเอาเต้าเอามาแล้วพอดีลำบากสิเลี้ยงลูกกุ้มบ่
เลี้ยง เลี้ยงลูกใหญ่บ่
อ่าไอ้เทิดยังว่าอยู่
ยันเลี้ยงลูกบ่ใหญ่ขั้นเป็นอันนี้เลี้ยงบ่ใหญ่บ่ว่าเถอะ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
นี่สิ
และมาก็ได้ผัวว่าไงน่ะและเขาได้ซะและกูได้ซะ
อย่าอย่าเล่าให้เถอะบ่ตอบแล้วเขาถามบ่แต่เฮาก็ไม่ข้ามอยู่ใช่เถอะไก่บ่
เด้
โอ้อยู่หัว
แล้วเขาเลี้ยงเราได้เขาคือไงใส่เขาป้อนที่บอก
อยู่หัวนี่บ่
แล้วเขาหนีไปเอาแมงคามเลยแล้วบ่ให้บ่ หรือบ่พาหนีบ่แพทย์อาการเราเป็นนี่นะบ่พาไอ้เธอหนีเนาะ
บ่เผาบ่เผา
ยันเราอาละวาดเนาะ
เดี๋ยวเรา
คันบ่เห็นบ่เถิดแฮง
ทำลายอยู่ในเฮือนนี่แหละ
แฮงนักบ่อยกันไป
แฮงโหดแล้วบ่เห็นบ่เถิดนี่ข่อยแฮงโหดกว่านี้ข่อยว่า
จะไปใส่เสื้อไปเอาไม่ข้ามปะพาไอ้ไปเอาไม่ข้ามเนี่ย
เอาเปล่าๆเนาะ
ไปนะ ไปเอาไม่ข้ามนะพาไปเนี่ยนะเคยหูจักโกไม่ข้ามหน่อย
บ่เทิดนั่งอยู่คือบ่แผดแล้วเราจะขึ้นที่นี่เราบ่เทิดบ่ดีเราจะจับรถไฟจูดหามบ่เทิดรถกี่นี่บ่เทิดถอยจากเจ้า
ไอ้เทิดอดเอาบ่ไอ้เทิดนะ
บ่เอาบ่จักแนวเว้าเด้
ไม่แต่อดพี่น้องเลยโค
กันไผอดได้ใช่ไหมเทิดหรือไม่เป็นพระเอกได้
แม่นข่อยว่าแล้วอ้าโตโคตรใจเย็นแฮงเขาว่าเพราะว่ามือหนึ่งโอ้ยเราว่าหลายหลายรูปแบบ
พระเอกพระเอก สุดๆแหละ
หลายครั้งบ่
แม่นหลายรูปแบบบางทีว่าบางเทื่อก็แบบจักบ่จักคมว่านะแต่ว่านะแบบมาแบบหัวแบบตลกแบบอะไรก็มีเบิดเราแบบให้แบบโอ้ย
อืม
คือเราเห็นอะไรเนาะแต่ละมือนะ
เสียใจนะลูกบอกมาไม่เจอในลูกนะเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
คนเสียลูกนี่เสียใจนะไผบ่ถือไผนี่บ่เข้าใจ
แม่นหัวอกของคนเป็นแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าบ่เทิดบัดหัวอกของคนเป็นผัวบัดอุกใจน้ำเมียเดี๋ยวนี้ฮะคิดบ่ออกซอกบ่เข้าจักสิเฮ็ดจังใดแล้ววะ
ค่อยๆเข้าใจเข้าใจสบายพี่น้องเอ้ยเนาะ
มึงอย่าไป ดึงกูแมงวันอันนี้บ่ได้ฮีมินนะบอกให้มึงนี่
มีแต่
อืม
ใกล้
จังไดก็พูดเอามันแหละเนาะ
ให้ให้มันวัน
อืม
เฮ็ดจังได
แมงวันไปใกล้ก็บ่ได้บ่
มันยังมันยังก็ให้เบิดบ่นี่บ่เถอะ
เออคนบ่อาบน้ำก็ไปใกล้แล้ว
มันบ่สะอาดบ่
อาบอยู่บ่น้ำนั่น บ่ปากเลยพี่น้องเอ้ยคุณเอ้ยสบาย
แมงไพ่มาจากบาพูปะ
ไปนะพาไปเอาอัน
มาแต่ไปหาบาผู้แล้วบาผู้แล้วไปหาปลาบ่พอช้ำ
แมงคามแน่ นี่นี่เอาผ้านี่ไปพันเอารถไป
ไปหมุนป่าไปหมุนป่าหาอันหา
ไปบักเอารถเถอะ
ได้เห็น
ที่ดิน
เจ้าเห็นบ่ที่ดิน
หาที่ดินให้บาผู้
ได้ปะ
ๆไว้เขาบักจันกลางคืนบัก
ยังบ่ทันได้ฮู้รายละเอียดเพราะว่าเจ้าของที่เพิ่นบ่ว่าง
บักไม่ข้ามบ่เคยเห็น
บักแมงคามบ่เคยเห็น
บ่ฮู้รายละเอียดและคุ้มราคานะ
บักแบบบักแมงจันนี่ไป ให้เชื่อให้เชื่อแต่ไปเอานี่ไป
มื้ออื่นคือสิชัดเจนอยู่และคุ้มราคานี่
ให้เชื่อก่อน
แพงอยู่เด้อแต่
แม่นเพราะว่างบประมาณจำกัด
โอ
ดินคานน่ะบ่อึดอ่าแต่ว่าเราจะได้ราคาถูกเราก็ต้องใจเย็นนะนะ
้ ถึกในไรเท่าไรถึกนะ
บ่แม่นว่าประมาณบ่ให้กาย20,000จังซี่นะ
โอ้
คันเราอยากได้กว้างนี่มันบ่มีคันเราอยากได้ราคาถูกส่ำนั้นเนาะเราต้องใจเย็น
ชิปปูนชิปคะแนนได้นะสองหมื่น
แม่น
สิบคูณสิบโอ้ธรรมดาเติบได้สว่าได้นะ
นั่นแหล้ว
ข้อยว่าดินมาเถิดนี่18ล้านนี่พอซื้อข้อยว่าได้ข้อยมาเบิ่ง ไปเบิ่งบอลหนึ่งแล้วเพิ่นบ่ขายเพิ่นบ่เว้านำซ้ำว่าว่าแบ่งให้ประมาณ20,000เพิ่นว่าบ่ขายรถเพิ่นเว้าคำเดียวอย่าเลย
เพิ่นจะขายสี่ห้าหมื่นแบบนี้บ่
บ่ฮู้นะเพิ่นเพิ่นว่าบ่ขายเท่านั้นเพิ่นว่าเท่านี้จบ
โอ้
เพิ่นจะขายแบบหยกเลยนะพ่อแพทย์
ขายยกเลย
เพิ่นจะขายหลายแล้ววะแต่ว่าเรื่องที่ดินบอลเพิ่นติดป้ายประกาศขายนั้นหลาย
ส่วนหลาย เออเราก็ค่อยเบิ่งค่อยซอกค่อยหาไปนี่แหละหาเบิ่งเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็
แม่น
ให้หาเนาะ
แม่นให้หาเราหน้าที่หาไปเบิ่งถามไปเบิ่งเพิ่นน่าจะมีบ่อนแบ่งบ่อนปันให้ดอก
แม่น
คนในบ้านก็ได้
แม่นมี
มันต้องมีบ่อนใดบ่อนหนึ่งหั้นล่ะ
มีสองบอนพอน้องแพทย์เลย
อ่า
แต่ว่าเจ้าของที่เพิ่นยังบ่ว่างเพิ่นยังบ่ให้แล้วคุมราคายังบ่จักว่าเท่าใดนะ
แม่น เพราะว่า
แต่ว่าไปถ่ายให้พี่เพิ่นเบิ่งแล้ว
การที่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อดินสองหมื่นนี่ก็เพื่อปลูกตูบปลูกหยังให้เลาอีกก็โอ้ยบ่แม่นน้อยเบิดบ่แม่นน้อยเดะ
แม่น เพื่อมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกบัดนี้เฮ็ด
แม่นเบิดหลาย
จอนำบาดอกบาดาลอีกหลายอย่างเฮ็ดพี่น้องบ่แม่นว่าสิซื้อแต่ดินได้ซื้อดินแล้วต้องได้ปลูกเพื่อนปลูกหยังแบบบ่เทิดนี่ได้จึงเป็นแต่อยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่นคือบ่เทิดนี่แหล้วเพิ่นได้ดินได้ดอนได้มีแต่ว่าตั้งมกตั้งใจ ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้รักษาเอาอิหยังก็ได้บ่เทิดเอ้ยมันหยังมันก็เป็นของเจ้าเบิดแล้วเด้บัดนี้สิเฮ็ดแนวใดก็เบิ่งแยงเอาและรักษาเอาของเราแหล้วเว้าง่ายๆซะเพิ่นให้เราเบิดแล้วเด้ตั้งมกตั้งใจลูกเมียก็ได้
บ่เทิดเรานั่นอยู่แล้ว เราอุก
ข้อยก็เข้าใจอยู่บ่เทิดเอ้ย
เราอุกน้ำเมียแหละเดี๋ยวนี้หาเราแกงหัวเมื่อกี้นี่ข่อยรถจักนะว่าน้ำลาย
บ่จักความสิเฮ็ดเนาะไอ้เทิดเนาะว่าสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็บ่เป็นเฮ็ดบ่โอ้แบบว่าเห็นเมีย
โอ้ยเราว่าคือบ่คือเมียบ้านเมียเมืองหมู่เด้เราว่าหนึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในครัวนี่เด้เราจมผู้เดียว
เอ้าสิถามตรงๆ ไอ้เทิดเคยโทษบุญวาสนาอยู่บ่ว่าโอ้เป็นหยังตัวเองคือได้เมียแบบนี้อิหยังเคยอยู่บ่บ่เคย โอ้ดีละไอ้เทิดเดี๋ยวบ่ต้องโทษดอกโอ้ย
ผูกไว้บ่ได้ดอกเออผูกไว้นะคนแถวนี้บ่ให้เจ้าอยู่
อืม
บ่ผูกไดบ่ผูกบ่ผูกบ่ผูก
เนาะ
คันเราไปก็ไปฮอดไสเนาะเราก็กลับมาคือเก่าเพราะว่าเรา
เลาสิไปไส เลาก็อยู่เรือนนี่น่ะ
เจ้าอยู่นี่ แม่น
เดี๋ยวจักหน่อยบ่เกินมื้อแลงนี่เลาก็อารมณ์ดีนี่
อย่าโวยวาย
อา
เราขึ้นไปทื่น
ซาก็เห็นอาการของเลาแต่ละเทื่อหั้น
เราขึ้นไปทื่นกองหนึงเลยกินนี่
เป็นหยังนะ
ทื่นยาสูบกองหนึงแล้วกลับมากับโอ้ยเดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อแล้ว
มีแต่ว่าเครื่องของเจ้าก็เก็บเมี้ยนไว้เป็นระบบระเบียบแล้ว
อืมฉะนั้นมันก็ใช่อีกอ้าวใช้เชื่อได้ซะ
เลาสินั่น
ซาก็เก็บอีก
อื้อหือ
เฮ็ดจะได้สาเมีย
เจ้าสิไหว
เออ
เจ้าของ
บ่ซะ
ซาก็เก็บอีกเมียเจ้าของเด้เฮาอดเอาหั่นแหล้ว
ค่อยอดค่อยอดนั่นแหละ
พื้น
จัดบ่
อ่าเว้าอีหลีแฮ่งคัก
แต่ฉัน
ดึง
ถึกใจยิ้มไปเป้ยเอ
ดึง ดึงแขนขึ้นบ่อน
อ
เออวันนั้นแล้วแต่เก่า
โอ้
ล็อกล็อกประตูไว้ก่อนเด้แบบน่ะ
ย โอ้ยเว้าให้ไอ้เทิดหัวละ
แบบนั้น
เออ
คันว่าเห็นเสียงรถจุ้ไม้มาเลยหยุดจะพามาจะพามาเลยยังบ่ทันแล้วเวียกเออทื่นก้อนไปสิเดี๋ยวอารมณ์ให้ว่าซั่นขัดจากว่าเด้
ทื่นก่อนทื่นก่อนมาสิ เออยังพอแพ้
น้ำย่อต้องเอาน้ำบงนะ
ยิ้มด้วยบ่
โยแนวนั้นแล้วบ่
เว้าคือเว้าอีหลีแท้
เห็น เอาเพิ่นว่าว่าคันเมียเว่าเป็นจมเป็นต้องจัด
หั้นแล้วได้ยินบ่าวกับไผเว้าอีกแล้ว
ให้พอ เนาะบ่โอบ่จมจักบาท
โอ้ยสอนบ่เทิดนั่นแท้บัดนี้เมียจมเป็นให้เป็นแต่แม่น
แม่น
จัดแบบใดหอมแก้มบ่
โอ้ยผมมาใกล้กันก็ว่าเมียสิให้แต่ก็ให้เมียก่อนนู้นแล้ว
อ้าว
เราก็บ่ให้แล้วเราให้เราเลย
อ้าย
น่าสงสารในเทิดละตอนนี้ค่อยนะ
น่าสงสารน่าสงสาร
เนาะ
รับรับเต็มๆนั่นแหละคือไอ้เทิดนี่แหละ
เอาเบ้าลี่นะ
แต่เรานี่ว่ามาแล้วก็เมื่อเด้
เอาตรงๆเด้อเบ้าลี่นะเคยเบ้าอยู่ว่าให้ไอ้เทิดอดทนเด้อไอ้เทิดอดเอาเบิ่งเอาแล้วเบ้าลี่จนอายเบ้าเดี๋ยวนี้อายเบ้าได้มันบางเทื่อบางเทื่อก็เกินเด้น้อยเถิด
มันเกินเนาะบางเทื่อก็แบบเกินนะคือไอ้เทิดนี่
แมนเกิน
แล้วยังเป็นผู้ใหญ่แล้วไอ้เทิดอะน้องเฮายอมรับแล้วล่ะเด้ว่าเราความอดทนเราสูงกว่าเฮาอีก
โอ้
เราถือว่าป้าชุดๆข่อยว่ะ
มีแต่ให้กำลังใจแหล้วเฮ็ดได้ได้ซะ
แม่นบ่
สู้ๆกันแหละ เบิ่งเอาแหละ
ไม่วันเลยสิมาจูบปากเลย
อย่าให้ไอ้เทิดบ่ไปเอามากามเด้
ไอ้เทิดจูบปากบ่
แมงวันจูบปาก
เออแมงวัน
เน่าหรือบ่เน่าหรือบ่หรือว่าอะไรวันยังตึก
เอ้ยลงมาลงมาไปไปพาไปเอาไม้ค้ำน่ะใส่เสื้อใส่เสื้อ
และบ่แปลงฟัน ใส่เสื้อใส่เสื้อถ้าแม่ยกมือแกเดอยู่ข้างเวที คนกวนกากวนอีดี เอ้า คนกวนกากวนอีดี ส่วนหมอลำนี่มันอุกหัวตายไว้ลงมาเลยแม่
เออเออเออ
สาวใบมือนี้อาการบ่ฮู้แนวบอกพี่น้อง
ก็นักอะไร
จักนักจักเบาพี่น้องเลย
จักโลน่ะ
ไป
ว้ายเดือดดังๆพู้นแหล้ว แบบนี้เนาะบ่เทิด
อืม
บ่เทิดจนว่าเอา แม่นบ่ล่ะวะเฮ็ดหยังกันน่ะล่ะวะปลูกกี่นี้ล่ะวะก้นแหละมันบ่ทันได้ติดแล้วล่ะวะ
ปลูกยังน่ะ
จักเพิ่นไปก้นจังหัวอีกกเสียงไก่จังน่ะ
ผัวปลูกเมียกล
แม่น
นี่แหละเพิ่นว่าผัวหามเมียคอนหน่อย
แม่น
ผัวหาเมียคอน
มันก็บ่ได้กินจักเทื่อแล้วล่ะวะ
ผัวหามเมียขี้
มันบ่แม่นผัวหาเมียคอนได้ผัวปลูกเมียกลนี่
ก็มาตามมักทั่วมักทางพักยาวกับมันสิบ่ได้ฮอดพักยาวแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะวะ
แม่นถ้าว่าผัวหาเมียคอนนี่มันสิห่างสิมีมันช่วยกัน
ไปดกไปก้นมันก็
ผัวหามเมียเป็นขี้ข้างหนึ่งพอดี
เบิดแล้วล่ะวะ
เอ
มัน
อ
เหี่ยเบิดนะเนาะ
เออ
คิดนักนี่ฮะปลูกไว้สิได้กินแล้วบัดไปก้นนอกปลูกสิได้กินแล้วบัดก้นนอก
ผัวหาเมียขี้อันนี้
มันบ่ได้กินจักเทื่อแล้วปลูกเฮ็ดน่ะ คิดหลายอย่างบ่ตีแล้วบ่เถิดก็ดีพี่น้องเอ้ยคันว่าสิเว้า
แล้วก้นบ่อยเถิด
ว่าหลายว่าบ่ได้
แล้วก้นหมักถั่วบ่
คนไปเบิดนั่นแหละมันของไทยมันยังไปยัง
เออปลูกแล้วบัดก้นบาดนี้
แต่ว่าของตัวเองที่มีประโยชน์แล้วมาเฮ็ดให้มันเพ่ด้วยนะ
เฮ็ดให้มันเพบ่เทิดแล้วบ่จักความเฮ็ด
อืม บ่เถิดบ่จักแนวเว้านะว่าอยู่
จักแนวเว้า
ปลูกไก่พอขึ้นเพียงหน้าแข้งของเขาแล้วบัดถอน
ออกมาเพิดออกเอ้ยตื่นเลย
โอ้ย เจ้าเฮ็ดให้ข้อยตกใจ
เอ้ย
ไปนึกว่า
โอ้ย
จะซาซาอุ
ไปไปไปใช้ใช้เชื่อใช้เชื่อ
อื ม
ใช้เชื่อไปเอาไม้ค้าก็ไม่นี่
เอาแม่ค้ามากินนี่
บอ
ไปนะมาขวดนี่ไว้ใช้ใช้เชื่อนั่น
เพิ่นบ่อยากพาเจ้าไปให้ซุมเฮาเมื่อไรเพิ่นสิไปเอามาขัวกินกับบ่เทิด
บ่ดิว่าข่อยตกใจว่าเลยกินนี่
อยู่ไหน
ตกใจเพิ่น
มันบ่แม่นก้อยว่าดอกเราหน
เออ
ลงมาหลี
ใครมันอยู่นี่
เอ้ยเนาะ
บัดบอกเลขอ้ายเลขป่าเพิง
เอ้า
เมื่อวานนี้
บ่ตันทางบ่น่ะ โอ้โดยโดย
ไหนว่าครับ
ยังบ่คำนะ
เอาลงมา เอาลงมารถนะ
บอ
ยืมขี่แน่
คอยเช็ดคือเขาจับคอยวันเอาเถิงคอยเช็ดคือคอยด่าเทิดไว้คอยชักแข้งขามันไหวสามร้อยปีเขาจะทรมานรถอันนี้
สามร้อยปี
ไปซื้อให้คอยรถมีเสียงโลก
ตัว สาม
ไผสิซื้อบัดนี้
อยากได้รถมีเสียงอันนี้มันมีเสียง
ซื้อ
แล้ว
เพิ่นว่า
ให้แล้วบัด
พระเอกก็ได้ยืมแล้วรถอันนี้นะพอเธอก็ได้ยืมเขาบักนัดก็ได้ยืมรถอันนี้
บ่แล้ว เจ้าให้ยืมเฮ้ย
ทรมานนั้น
เจ้าบ่อยากให้ยืมก็บ่ให้ยืมแหละ
จังนัดก็ได้ยืมรถอันนี้ แล้วก็เขาไปเสกกระทาใส่ในนี่เฮ้ย
ก็ดีแล้วมีน้ำใจให้เพิ่นยืม
กับมัดมันไหวเบิ่ง มาคุงนี่พอมาเพื่อนตะสอนนี่ก็เอากายใส่ไฟ
เจ็บน้อง เป็นน้องสบายดีพี่น้อง
ตำตำ
อีต้น
บ่เทิดบ่จักแนวว่าบ่เทิด
ตำไอ้สิกินน้ำนี่ไปไหมไอ้สิเอาหมากกระถินเด้อ
นี่
เปิดใหญ่แล้วบ่
บ่เทิดคิดนัก
มาคุงไป
ตำซุปเปอร์เทิดกินนี่
อุกใจ
เอาเพื่อนตะสอน
ตำซุปเปอร์เทิดกิน
ตำแซ่บๆเบิ่งอยู่
เอาตัวสู้กว่าใส่ไฟอีก
ตามหุงนะ
จะใหญ่เลยว่าพอแพทย์หืม
มา กูไม่ได้ตั้มกูเสียไว้มูลมรดกของกู
หมูมรดกเนาะ
โอ้โห จะได้กูก็ประกาศ แล้วกูตัดครั้งนี้ครั้งนี้แล้วกูประกาศขึ้นถึงโอ้
เบิ่ง
ฮะ
แน่
โอ้โหโอ้โหบัดนี้
ก็ย่านอยู่ยัน
กูไม่ตั้มอ่ะ
เอามา
อย่าเล่าให้เถิด
เอามา
เอามาพุ่งไปละไปนอนไงเพิ่นหยอกกับผัวอืม
เว้านี่ให้
เสียบมาเสียบมาคนมาหุงเสียบ
บัดพอบ่เทิดว่า ลูกชายนี่
เสียบ
แง่ดูได
นางนะ
หยอกกันก็แม่นพี่น้องเอ้ย
เออแบบหยอกกันนั่นแหละ
แม่นว่าง่ายๆกะ คือว่าแบบ
นี
อื่
ชีวิตประจำวัน
ม
ฮัลโหลฮัลโหล
ของเพิ่น
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ
ผัวบ่เถิดเห็นเมียเห็นนั่นน่ะ
ปาโท ซ้ำว่าเพิ่นสิเฮ็ดจัดระวงสามัคคีบอนงานแต่งดองสบายเว้า
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
มา
เนี่ย
บุญเอ้ยพี่น้องสามใบ
โหดแห้งพี่น้องเอ้ย
เอาดิจะบังขอยจะใส่สบายป้าดคุณเสื้อบ่ใส่ให้ใส่เสื้อบ่ใส่
ปิ้น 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 กินหมูปิ้นไอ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 แม่นว่าคอยอยู่เมืองไทยมากินหมูปิ้น
เออ เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้พ่อน้องแฟร์สิขอตัว
ใส่เสื้อมากระเล่ง
แต่คอย
ลาไปก่อน
แล้วเป็นจังไดอะ
กินหมูปิ้นลองเบิ่งดู
จะได้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวใบบ่าวเทิดพี่น้องเอ้ย
เสียบในนี้อีก มันเลิงเลยนี่โอ้ยมันมาหักมันลวก
เอาโอเคพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคน
ตับตับตับ.